กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์ สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตกราบเรียนเพื่อแสดงความขอบคุณ ท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินครับท่านพลเอกชนะทัพอินทามระนะครับ สำหรับรายงานที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ฉบับล่าสุดนี้และจะขออนุญาต กราบเรียนความเห็นเพิ่มเติมนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาจัดทำรายงาน ในโอกาสต่อไป บางประการโดยสังเขปครับท่านประธานครับ จากรายงานฉบับนี้ ผมเห็นว่าด้วยศักยภาพที่มีอยู่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นะครับ ท่านยังน่าจะบุกเบิกทำงานที่ท้าทายมากขึ้นไปได้เพิ่มเติมอีกสัก 3-4 ประการครับ ตัวอย่างเช่น ประการแรกท่านน่าจะเป็นที่ปรึกษา ให้กับหน่วยงานส่วนราชการต่างๆของฝ่ายบริหาร นะครับ ในประการที่สองท่านน่าจะเป็นที่ปรึกษาให้กับฝ่ายนิติบัญญัติ ให้รัฐสภา ประการที่สามท่านน่าจะเป็นต้นแบบในการตรวจสอบกระบวนการ และผลการดำเนินงาน ของหน่วยงานตามพรบวินัยการเงินการคลัง และประการที่สี่ ท่านน่าจะเป็นหัวหอกในการทำแผนยุทธศาสตร์ การวัดผล สำเร็จนะครับของการดำเนินงานของหน่วยงานราชการในระบบราชการ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตขยายความในรายละเอียดแต่ละประเด็นอย่างนี้ครับ ประเด็นแรกที่บอกว่าอยากให้ท่านเป็นที่ปรึกษาหน่วยงาน ส่วนราชการต่างๆก็คืออยากให้ท่านเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ของส่วนราชการต่างๆที่จะคอยให้การสนับสนุน ให้คำแนะนำเพื่อให้หน่วยงานต่างๆมีระบบการ บริหารจัดการด้านการเงินการคลังที่เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพมีการบริหารจัดการความเสี่ยง การควบคุมภายในที่เป็นระบบ มีการวัดผลสัมฤทธิ์และความคุ้มค่าของการใช้จ่าย รวมทั้งให้เกิดความถูกต้องตามกฎระเบียบ โดยอาจจะทำผ่านผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหน่วยงานหรือหัวหน้า งานตรวจสอบภายใน เพื่อที่ทั้งหมดนี้จะอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐครับ ในประเด็นที่สอง ผมอยากให้ท่านได้ช่วยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของฝ่ายนิติบัญญัติ ให้รัฐสภานะครับ ด้วยการสนับสนุนข้อมูลความเห็นข้อเสนอแนะตลอดจนรายงานต่างๆ เกี่ยวกับการดำเนินงานของฝ่ายบริหาร ว่ามีผลสัมฤทธิ์และการปฏิบัติตามนัยยะ ของกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐหรือไม่ประการใด นะครับ เพื่อช่วยกันกำกับครับและตรวจสอบการทำหน้าที่ของฝ่ายบริหาร งบประมาณรายจ่ายประจำปี การตรวจสอบและรายงานผลการใช้จ่ายเงินกู้ เงินนอกงบประมาณ การใช้จ่ายเงินในโครงการ เฉพาะเรื่องต่างๆหรือโครงการที่มีการใช้จ่ายเป็นจำนวนที่สูงนะครับและมีความเสี่ยงมาก เพื่อเป็นสัญญาณเตือนภัยครับ ป้องกันความเสียหายให้กับรัฐเป็นต้น ในประเด็นที่3ผมอยากให้ท่านเป็นหน่วยงานที่เป็นต้นแบบ นะครับ ของการตรวจสอบติดตามกระบวนการดำเนินงานของหน่วยงานราชการต่างๆที่จะส่งผล กระทบต่อ การดำเนินนโยบายของรัฐ อย่างเช่นการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี การจัดเก็บรายได้ การกู้ ตลอดจนระบบการบริหารจัดการทางการเงิน การคลังของรัฐ ว่าต้องเป็นไปตามกรอบกติกาตามหลักตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพรบ วินัยการเงินการคลังของรัฐปี 61 ในประการที่ 4 ครับ ผมอยากให้สตง.ท่านทำแผนยุทธศาสตร์ นะครับ การวัดผลสัมฤทธิ์ระดับชาติอย่างบูรณาการ โดยมีเป้าหมาย ตัวชี้วัด กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน สอดคล้องรองรับและเชื่อมโยงกันอย่างครอบคลุม โดยเน้นให้เกิดประสิทธิภาพ และความโปร่งใสของการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน การรักษาวินัย ทางการเงินการคลังภาครัฐ นะครับทั้งหมดนี้ ก็คือผมอยากเห็นสตง.ทำงานเชิงยุทธศาสตร์ นะครับให้มากขึ้นครับ ส่งเสริมและเพิ่มเติมงานเชิงรุก มุ่งแก้ไขปัญหาในเชิงระบบ ของปัญหาหลักๆ จัดลำดับความสำคัญให้สอดคล้องกับสถานการณ์ เช่นแก้ไขปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ที่ยังมีความล่าช้า และยังมีการรั่วไหลนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่มีมานาน จนเรื้อรังถึงปัจจุบันนี้ และทำให้การใช้จ่ายเงินงบประมาณ ไม่ค่อยจะเกิดผลสัมฤทธิ์ ขาดประสิทธิภาพ และเสี่ยงต่อการทุจริต ครับผมก็ขออนุญาต ใช้เวลาสรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่าน ประธานแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นะครับขอเอาใจช่วยครับขอบคุณครับ